ทำไมต้องทนกับคนสามแบบนี้ หลายๆคนถ้าฟังคลิปนี้แล้วนะ คอมเมนต์ด้วยว่าเห็นด้วยหรือเปล่า คนแรกก็คือเป็นคนที่ชอบพูดนะคะทำร้ายจิตใจคุณนะ เป็นแฟนกันแท้ๆเป็นสามีภรรยากันแท้ๆแต่หาความสุขทางจิตใจไม่ได้เลยนะ คำพูดและการกระทำที่เขาทำกับคุณนะทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการ มันพูดไม่ได้ในเฟซอะเนาะคือทำร้ายร่างกายเนาะไม่ว่าจะตบคุณ หรือไม่ว่าเขาจะตีคุณหรือไม่ว่าเขาจะด่าคุณต่างๆนานาก็แล้วแต่ นะคะหลายๆคนน่ะเจอแบบหนักมากเลยนะถึงขนาดแบบว่า แบบ เขียวทั้งตัวเลยอะคือมันพูดเยอะไม่ได้ในนี้เนาะเพราะว่า มันเป็นคำพูดที่รุนแรงสำหรับเฟซนะคะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนเข้าใจว่าคำพูดที่มันทำร้ายคุณอะและการกระทำที่เขาลงมือทำกับคุณนั่นน่ะ มีหลายๆคนที่โดนทำแบบเนี้ย แต่คุณก็ยังยอมอะ ทั้งๆที่คุณก็ไม่ชอบอะทั้งๆที่คุณก็รู้สึกว่าคุณเสียใจอะแล้วคุณก็มีความรู้สึกเจ็บอะแต่คุณยังทนอยู่ นะคะเพราะนั้นน่ะ นี่คือคนอีกหนึ่งประเภทที่คุณไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใกล้เพราะ มันไม่ได้ทำให้คุณ มีความสุขและมันทำให้คุณน่ะ it's lost your time ด้วยนะคือ มันทำให้คุณเสียเวลาด้วย นะเสียเวลาในการที่คุณเองจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ไงคิดเยอะๆนะเพราะตอนนี้ใน inbox อะมีเยอะมากที่ส่งข้อความไปว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่โอเค นะแล้วก็ไม่มีความสุขคำถามที่อยากจะถามให้ทุกคนกลับไป นะคะและให้ทุกคนหาคำตอบให้กับตัวเองคือแล้วคุณจะทนอยู่เพื่ออะไร แน่นอนคนที่ทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้คือคนที่ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองไม่ได้เกิดจากอะไร ง่ายมากรักตัวเองไม่พอ โอเคไหม ถ้าคุยกันเรื่องนี้มันจะคุยกันเยอะมากและคุยกันยาวแต่วันนี้มาบอกคร่าวๆสั้นๆนะคะต่อมาคนประเภทที่2เลยนะคะ ทำไมต้องทนกับคนประเภทที่2ก็คือเป็นคนที่ นะ เล่นน่ะ นะทั้งเล่นนะคะและทั้งติด นะคะ ในที่นี้หมายความว่า อาจจะเล่น พระจุดๆๆนันโอเคไหมมันพูดต่อๆกันไม่ได้เนอะเพราะว่าไม่อยากให้คลิปมีปัญหาติด พอพานสระอะนะคะ พอพานนอหนูไม่หันอากาศนอหนู และบางคนติด ยอยักษ์สระอาเนอะ แล้วก็ เสพแล้วก็ต่อเต่าสระอิดอเด็กเข้าใจใช่ไหมคะ เนี่ย เพราะนั้นนะคนพวกนี้มันคือคนที่ไม่รักตัวเอง ในเมื่อเขาไม่รักตัวเอง เขารักตัวเองไม่เป็นน่ะแล้วคุณคิดว่าเขาจะรักคุณได้หรอ เขาไม่มีวิธีในการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองแล้วเขาอะแล้วคุณคิดว่าเขาสามารถที่จะ มีวิธีการในการที่จะแสดงออกถึงความรักกับคุณได้หรอเป็นไปไม่ได้ นะคะ 100% เป็นไปไม่ได้เลย และคุณก็ต้องรู้อยู่ว่าคนพวกนี้มันควบคุมสติอารมณ์ความรู้สึกของเขาไม่ได้อยู่แล้วผีขึ้นผีลงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงผีเข้าผีออกเข้าใจปะ แล้วคุณเองในฐานะที่เป็นคนปกติและคุณเองในฐานะที่มีสติมีสัมปชัญญะที่ครบถ้วนในฐานะที่คุณเองนะคะ มองว่าตัวเองรักตัวเองหรือว่ามองว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาดอะทำไมคุณถึงพาตัวเองอะไปทนอยู่กับคนประเภทนี้อันนี้คือคำถามที่จะถามทุกคนกลับไปให้หาคำตอบให้กับตัวเองว่าเราจะทนเพื่ออะไร ทั้งที่จริงๆอะทัดก็รู้นะคำตอบของทุกคนน่ะถ้าเกิดทุกคนน่ะ พูดมาคือ ก็ทรัพย์สินทุกอย่างเป็นของเขา นะคะเป็นชื่อเขาหมด เงินทองเราก็ไม่มี สรุป มันก็กลับมาอีลูปเดิมก็คือว่าก็ดูแลตัวเองไม่เป็นไง มันก็เลยต้องทำให้ทนอยู่ต่อไป นะคะ หลายๆคนมีเถียงบอกว่าดูแลตัวเองเป็น แต่ว่าถ้าออกมาแล้วมันไม่เหลืออะไรเลย ก็ยึดติดไงลืมไปว่าทรัพย์สินเงินทองทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถสร้างขึ้นมาเองได้ แต่คุณไปยึดติดกับมัน คุณมีได้ คุณหายได้ คุณก็สร้างใหม่ได้ ทุกอย่างไม่มีแน่นอนนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าในวันหนึ่งที่คุณมีแฟนนะ และในวันหนึ่งที่คุณมีทรัพย์สิน หรือในวันหนึ่งที่คุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีอะไรที่เป็นของเราแน่นอน 100% มันไม่มีอะไรที่อยู่กับเรา 100% ค่ะนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้และก็เข้าใจ นะคะ ต่อมาคืออะไร ต่อมาคือว่าอยากจะฝากคอร์สนี้ไว้คอร์สผู้หญิงรักตัวเอง Forget him and love yourself หรือว่าคอร์ส Strong Woman and then love yourself คอร์สเนี้ยมันจะเหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนที่อยากก้าวผ่านทุกปัญหาชีวิตไปได้มันจะทำให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งมันจะทำให้คุณรู้วิธีแล้วก็มีแรงบันดาลใจนะคะมีประโยคมีคำบอกเล่ามีวิดีโอที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านทุกปัญหาชีวิตของคุณไปได้ แล้วคุณจะเข้มแข็งนะคุณจะเป็นคนใหม่ ในแบบที่คุณต้องการ นะเพราะคุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นในการใช้ชีวิตค่ะ แล้วคุณจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรกับคุณก็ได้ ต่อมานะคะ ข้อที่3นะ ทำไมต้องทนกับคน ที่3ก็คือคนที่นอกใจนะคะไม่ซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนเจ้าชู้นั่นเอง คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณกำลังเล่นกับไฟคุณรู้อยู่แล้วนะคะว่าเวลาแบบมันสั้นมากกว่าการที่คุณจะต้องไปตามเอาใจใครนะคะคุณรู้อยู่แล้วนะคะว่าการที่คุณนะคะไปเจอคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณน่ะ มันมีแต่นำพาสิ่งที่มันเป็นความทุกข์หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตอะ นะมันทำให้คุณน่ะเจ็บอะแล้วมันทำให้คุณ เสียเวลาในการที่คุณจะไปทำอย่างอื่นที่คุณมีเป้าหมายที่มันใหญ่กว่านี้เข้าใจปะ เพราะนั้นน่ะคุณคู่ควรและคุณสมควรน่ะที่จะอยู่หรือว่าที่จะคบหรือว่าที่จะมีกับคนที่เขาอะซื่อสัตย์กับคุณ ใช่ไหม ถ้าคุณคิดว่าใช่ฉันคู่ควร ที่จะเจอคนแบบนั้นน่ะนั่นก็แสดงว่าคุณกำลังอยู่กับคนที่ไม่ได้คู่ควรกับคุณเลยอะ คำถามที่จะถามคุณกลับไปก็คือว่า ในเมื่อเราคิดว่าเขาไม่ได้คู่ควรกับคุณ ในเมื่อเราคิดว่าเขาไม่ได้ดีกับคุณเลยในเมื่อเขาคนนั้นน่ะเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณซึ่งมันเป็นพื้นฐานของคนเราที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วเราจะอยู่ทำไม แน่นอนนะคะคำตอบที่ได้มาคือว่าทรัพย์สินทำร่วมกันมีลูกด้วยกันเห็นแก่ลูกออกมาแล้วบินไม่ได้ ออกมาแล้วไปไม่เป็นนะคะและก็รักเขาแน่นอนค่ะ มันเคยรักกันค่ะต้องใช้คำนี้ว่าคนเคยรักกันแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเพราะคนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้ ต้องเข้าใจนะ มีสตินะ คะเพราะนั้น นี่มันคือเป็นเหตุผล ที่ it's not make sense นะ มันไม่ได้สมเหตุสมผลนะมันแค่เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่มันเป็นข้ออ้าง นะคะที่ทำให้คุณเองไม่อยากออกจากตรงนั้นจริงๆเพราะ มันเป็นไปไม่ได้อะที่ มันไม่มีทางออกเพราะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันมีทางออกของมันเสมอค่ะ ถ้าคุณมองหาคุณจะมองเห็นแต่ถ้าคุณ ไม่มองหาทางอื่นที่เอาตัวรอดได้คุณก็จะไม่มีทางออกคุณจะไม่มีทางเลือก นะคะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เวลาตกเหวไป นะคะอีกคนหนึ่งพยายามขวนขวายพยายามมีสติคิดจะทำยังไงออกจากตรงนั้นได้แต่อีกคนหนึ่งร้องไห้ฟูมฟายเสียใจฉันคงออกจากที่นี่ไม่ได้คุณก็ออกไม่ได้ค่ะ โอเคไหมอ่ะต่อมาเลยนะคะ คนประเภทนี้นะทนทำไมกับคนประเภทนี้นะคะก็คือเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เคยคิดที่จะสร้างอนาคตกับคุณเลยและคุณก็เป็นคนที่เข้าหาเขาแต่ฝ่ายเดียวทุกสิ่งทุกอย่างตบมือข้างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นคุณฝ่ายเดียวนะคะในการที่อยากมีอยากได้อยากเป็นแล้วก็อยากเดินหน้าต่อไป นะ คุณพยายามอยากเดียวโดยที่เขา เฉยมาก นะคะเขาไม่ได้มีความพยายามหรือว่า จะทำอะไรให้ ครอบครัวดีขึ้นเลย นะคะ และเขาเข้ามาสำหรับบางคนก็คือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ เนี่ยคนประเภทเนี้ยก็คือเป็นคนที่ คุณจะทนทำไมอ่ะในเมื่อคุณเจอคนประเภทนี้เข้าใจปะเพราะว่ามันเป็นคนที่ถ่วงความเจริญน่ะมันเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ แล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นน่ะ นะโอเค ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเจอแล้วถ้าเกิดคุณรู้ว่ามันไม่ใช่ คำถามคือ คนฉลาดถ้ารู้ว่าไม่ใช่ก็จะพาตัวเองออกมา แต่คนที่ ฉลาดน้อยหรือ รักตัวเองน้อยไป เขาก็จะทนอยู่ต่อไปทั้งๆที่รู้ว่า ไม่ชอบไม่ใช่ไม่โอเค และไม่อยากจะทนแต่ต้องทน โอเคปะ นะเพราะนั้นนะฝากไว้สำหรับวิดีโอนี้นะคะไปเจอกันในคอร์สที่คุณคิดว่าถ้าวันนี้อยากจะลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองจริงๆคุณก็ต้องเอาจริงในการที่จะเปลี่ยนตัวเองก็แค่นั้นเอง แล้วเจอกันค่ะ